ริงๆนะครับ
ค่ะปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงรายกับในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพคุ้มครองผู้บริโภคค่ะทางสคบ.ได้มีการจัดสัมมนาเสริมศักยภาพคุ้มครองผู้บริโภคระดับภูมิภาคและท้องถิ่นที่เชียงรายเสริมความรู้และทักษะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพการคุ้มครองผู้บริโภคในส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้แก่เจ้าหน้าที่ในระดับจังหวัดและท้องถิ่นเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันและตอบสนองต่อปัญหาในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีผู้เข้าร่วมกว่า 250 คนประกอบด้วยคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 144 แห่งอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดเชียงรายท้องถิ่นจังหวัดเชียงรายศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงรายและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าการกระจายอำนาจด้านการคุ้มครองผู้บริโภคสู่ท้องถิ่นเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมและความสะดวกในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการซื้อสินค้าและบริการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีบทบาทสำคัญในการรับเรื่องร้องทุกข์เจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและปกป้องสิทธิ์ของผู้บริโภคอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งการสัมมนาครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญในการบูรณาความร่วมมือระหว่างส่วนกลางส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นเพื่อให้การพัฒนาระบบคุ้มครองผู้บริโภคมีประสิทธิภาพเป็นธรรมทั่วถึงตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่างานด้านการคุ้มครอง